ฉันตั้งใจซื้อบ้านหลังเนี้ยเพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงานของเรา
แก้วรักคุณไพมากนะคะ รักมากที่สุดเลยค่ะ
อืม แก้ว เธอหายไปไหนมาทั้งคืนน่ะฮะ แล้วมือถือเธอก็ปิดไม่ยอมเปิดหรือไม่รู้เหรอว่าฉันน่ะห่วงแค่ไหน
เออคือแก้วไปกินข้าวกับเพื่อนมาค่ะ แล้วก็เลยดื่มกันนิดหน่อย หลังจากนั้นแก้วก็เมาก็เลยนอนค้างที่บ้านเพื่อนค่ะ
เฮ้ยคุณครับระวังคุณคุณระวังคุณคุณ ผมเพิงนะครับ
ค่ะ ฉันแก้วค่ะ
ไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป แก้ว เข้ามาสิ นั่ง
เออนี่ไม่ใช่บ้านคุณไพนี่คะ
จ้ะ เนี่ยไม่ใช่บ้านของฉันหรอก แต่มันคือบ้านของเธอ
อะไรนะคะ บ้านของแก้วเหรอคะ
ใช่จ้ะ เนี่ยคือบ้านของเธอ ฉันตั้งใจซื้อบ้านหลังเนี่ยเพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงานของเรา แก้ว ฉันรักเธอมากนะ
แก้ว แก้วพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ แก้วขอบคุณคุณไพมากนะคะ
ฉันต่างหากที่จะต้องขอบคุณแก้ว เพราะว่าแก้วเนี่ยไม่รังเกียจความรักจากผู้ชายแก่ๆคนนี้ แล้วสิ่งนี้ฉันก็ไม่เคยคาดหวังเลยว่าจะมีวันนี้ ที่ฉันเนี่ยได้แต่งงานแล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกับแก้ว
แก้วรักคุณไพมากนะคะ รักมากที่สุดเลยค่ะ
อืม ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะรักแล้วก็ดูแลแก้วตลอดไป
แก้วเองก็เช่นกันค่ะ
เฮ้ยคุณครับระวังคุณคุณระวังคุณคุณ เป็นอะไรเปล่าครับ
เออไม่ค่ะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อถ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยฉัน
อืมผมยินดีช่วยครับ ผมเพิงนะครับ
ค่ะ ฉันแก้วค่ะ เอ่อ ถ้าคุณไม่รังเกียจกัน ฉันขอเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้วเพื่อเป็นการขอบคุณจะได้ไหมคะ
มันจะดีเหรอ
ดีสิคะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
กลับมาแล้วค่ะ
นี่แก้ว เธอหายไปไหนนะทั้งวันเลยอะ
เออคือว่าแก้วไปหางานทำมาค่ะ
อะไรนะ เธอไปหางานทำนี่แก้วฉันบอกเธอกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ต้องไปทำงานให้มันเหนื่อยหรอกเธอไม่เข้าใจหรือไง เธอเป็นเมียฉันเข้าใจไหมแล้วฉันให้เธออยู่บ้านสบายๆเนี่ยเธอไม่ชอบหรือไง แล้วถ้าเธออยากจะซื้ออะไรแล้วอยากจะไปหาอะไรหรืออยากออกไปข้างนอกเธอก็บอกฉันเดี๋ยวฉันก็ให้เงินเธอไปเอง
คือแก้วไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆนี่คะ แล้วอีกอย่างแก้วก็ไม่อยากใช้เงินคุณภัยฟรีๆด้วยค่ะ
แก้วเธอเป็นเมียฉัน ฉันน่ะเป็นผัวเธอ เมียจะใช้เงินผัวเท่าไหร่เนี่ยผัวคนนี้ไม่ว่าหรอก นะไม่ต้องเกรงใจนะ เออแล้วก็เอาอย่างนี้ ถ้าเธออยากจะทำงานเนี่ย เธอสนใจที่ไปทำงานที่โรงงานฉันไหม เพื่อมันจะทำให้เธอหายเบื่อแล้วก็สบายใจขึ้นที่ได้ใช้เงินของฉัน ดีไหม
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ
อ่ะถ้างั้นตกลงเอาตามนี้นะ อืม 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 อ้าวแก้วช่วยหยิบน้ำบนโต๊ะให้พี่หน่อยสิ
มาแล้วค่ะ
อืม ขอบใจจ้ะ
เออนี่คุณภัยจะนอนกลางวันใช่ไหมคะ
เออพี่ก็ว่าจะสักงีบหนึ่งนะ
โอเคได้ค่ะ
อืม อืม
คุณเพิง
แก้ว ใครไลน์มา
เออ เพื่อนค่ะ คุณเพิงนัดแก้วมาที่ร้านอาหารมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ เอออีกอย่างคุณเพิงไปเอา เฟซบุ๊ก แก้วมาจากไหนหรอ
จริงๆถ้าคนที่ผมชอบผมคิดว่าเรื่องแค่นี้น่าจะหาไม่ยากเลย
เออคือ สรุปแล้วคุณเพิงมีธุระอะไรเหรอคะ
อืมจริงๆแล้วผมก็แค่อยากเจอหน้าคุณแก้วแค่นั้นเอง
อะไรนะอยากเจอหน้าแก้วเหรอคะ
ใช่ครับเวลาผมอยู่กับคุณแก้วผมรู้สึกกระชุ่มกระชวยยังไงก็ไม่รู้
เออเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะนี่คุณเพิงกำลังจะจีบแก้วงั้นเหรอคะ
แล้ว ถ้าผมบอกว่าใช่ผมจีบคุณแก้วได้ไหมครับ
เออคือ
เฮ้ยแต่แต่ผมผมผมเข้าใจแหละว่าคุณแก้วก็มีสามีอยู่แล้ว
ถ้าคุณเพิงรู้แบบนี้แล้วคุณเพิงยังจะนัดแก้วออกมาทำไมล่ะคะ
ก็เหมือนที่ผมบอกผมก็แค่อยากเจอหน้าคุณแก้วก็แค่นั้นเอง
เออแค่นี้ใช่ไหมคะ ถ้า
ใช่
ไม่มีอะไรแล้วงั้น แก้วขอตัวนะคะ
อ้าว เฮ้ย แก้ว เธอหายไปไหนมาทั้งคืนน่ะฮะแล้วมือถือเธอก็ปิดไม่ยอมเปิด หรือไม่รู้เหรอว่าฉันน่ะห่วงแค่ไหน
เออคือแก้วไปกินข้าวกับเพื่อนมาค่ะแล้วก็เลยดื่มกันนิดหน่อย หลังจากนั้นแก้วก็เมาก็เลยนอนค้างที่บ้านเพื่อนค่ะ
อืม จริงเหรอ
จริงสิคะคุณภัยก็รู้ว่าแก้วนะคออ่อนดื่มนิดเดียวก็เมาแล้ว
เอาละเอาละฉันเชื่อเธอ อ่ะเดี๋ยวฉันมีเรื่องอะไรจะคุยกับเธอสักหน่อย
ได้สิคะแก้วก็มีเรื่องอะไรจะคุยกับคุณเหมือนกันค่ะ
อืม คืออย่างนี้ เดี๋ยวจะมีลูกชายของเพื่อนฉันเนี่ยเขาจะมาขอฝึกงานที่โรงงาน ฉันอยากจะให้เธอช่วยไปเป็นพี่เลี้ยงให้เขาหน่อย
ได้สิคะเออแค่นี้ใช่ไหมคะ
อ่ะแค่นี้แหละ ว่าแต่แล้วเรื่องของเธอล่ะ
เออคือว่าแก้วอยากจะขอเงินคุณภัยสัก อืมสักสองล้านนะคะ
ฮะ สองล้าน เธอจะเอาเงินไปทำอะไรอะสองล้าน
คือว่าย่าของแก้วเขาป่วยหนักมากค่ะ แล้วแก้วก็เลยอยากเอาเงินไปรักษาเขา
อืม
คุณภัยช่วยแก้วได้ไหมคะ
อืม ช่วยมันช่วยได้หรอก อืม อ่ะเอาเบอร์บัญชีมา
เออเดี๋ยวเป็นเลขบัญชีของน้องชายแก้วนะคะ
อ่ะก็ได้ อืมได้
ลุงไพมาแล้วครับ
อ้าวเพิงมาแล้วเหรอ
ลุงไพสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอะไรวะไอ้เพิงฮะทำท่าอย่างกับผีเข้า อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนะ ฉันจะโอนเงินให้น้องชายของเมียฉันสักแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ กัมปนาท เดชากร เอ๊ะ ชื่อไม่คุ้นๆว่ะ ไอ้เพิง
ครับ
นี่มันชื่อแกนี่หว่า นี่แก้ว นี่ทำไมชื่อของน้องชายแก้วอะ ถึงได้ไปเหมือนกับชื่อของลูกชายของเพื่อนฉันล่ะ
เออเออคือ อืม
คือว่า แกสองคนเนี่ย เป็นชู้กันแหละสิ
ไม่ใช่นะคะนี่คุณพูดอะไรของคุณอะ
หรือมันไม่จริง ว่าแกสองคนเนี่ยลอบเป็นชู้กัน
ไม่ไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่ คุณเพิง
แก้ว ใครไลน์มา
เออ เพื่อนค่ะ ถ้า ไม่มีอะไรแล้วงั้น แก้วขอตัวนะคะ
อืมเดี๋ยวก่อนสิครับ
เออ คุณเพิงไม่ต้องค่ะเดี๋ยวแก้วเอง
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะตัดสินใจแบบเนี้ย
ทำไมเหรอคะ
ผมต่างหากนะที่ต้องถามคุณว่าทำไมคุณเลือกตัดสินใจแบบเนี้ย
<sighs> ก็เพราะว่าฉันเบื่อความแก่ของผัวฉันยังไงล่ะคะ นี่เขาไม่รู้หรอว่าฉันยังต้องการเรื่องพวกนี้อยู่
แต่สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเหมือนผมเป็นชู้คุณอยู่นะ
คุณก็ต้องการแบบนั้นไม่ใช่หรอคะ เพราะถ้าคุณไม่ต้องการฉันคุณก็คงไม่นัดฉันออกมาเจอแบบนี้
มันก็จริงอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ฮัลโหลพ่อว่าจังได ฮะ ไปกู้เงินมาอีกเหรอบ่ อืมเออเออเดี๋ยวสิหาให้ดอก เขาทวงหรอบ่ เออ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  อืมซ้ำนี่ละ เออเออเอออืมอืม
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็พ่อผมอะดิเขาไปกู้เงินมาตั้งสองล้านตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะหาที่ไหนมาให้เขาเนี่ย
เอ้าแล้วคุณไปรับปากคุณพ่อแบบนั้นทำไมล่ะคะ
ก็ผมรำคาญที่จะฟังเขาบ่นเงี้ย ไม่รู้ว่าจะทำไงเนี่ย
ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ อืม แต่ฉันก็พอจะช่วยคุณได้อยู่นะ
ช่วยยังไงฮะ
ก็ฉันก็จะไปหลอกเงินในผัวแก่ของฉันมาให้คุณไงล่ะ
อะไรนะ เงินเป็นล้านเลยนะที่คุณจะหลอกอะ
ใช่ เพราะมันบอกฉันว่ามันยอมฉันได้ทุกอย่าง
แต่ผมก็ ขอบคุณจริงๆนะ ไปต่อที่ห้องผมไหม ขอบคุณนะ
ฉันรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยที่เพิงอ่ะมันไลน์มาหาเธอนางแก้ว
เออคือ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณภัยฟังแก้วก่อนนะคะ คือ ไอ้เพิงค่ะ ไอ้เพิงมันมาจีบฉันก่อน มันรู้ว่าฉันมีคุณอยู่แล้ว มันก็ยังมายุ่งกับฉัน
ตบมือข้างเดียวมันคงไม่ดังหรอกนะ ฉันไม่นึกเลยว่าคนอย่างเธอเนี่ยจะกล้าสวมเขาให้ฉัน ไหนๆมันเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันจะไม่ทนกับเมียเด็กอย่างเธออีกต่อไป
เออคุณ คุณพูดแบบนี้เหมือน
ไม่ต้องพูดอะไรแกสองคนน่ะรีบออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยไป
เออนี่นี่หมายความว่าคุณจะเลิกกับแก้วเหรอคะ
ฉันไม่ได้เลิกกับเธอ แต่ฉันจะหย่ากับเธอ
ไม่ ไม่นะคะคุณ
นางงูพิษ ไปออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป จะกลับไปฉันถึงได้นะ อะไรวะ หาดีไม่ได้สักคนเลยวะ